สวัสดีครับ ได้ทำคลิปเรื่องเล่าตะเกียง เปโตรแม็กกับไอด้าไปแล้ว อันนี้ก็จะมาทำเรื่องเล่าตะเกียงเจ้าพายุ Coleman กับ Tilly เราจะมา คุยกันเรื่องตะเกียงเจ้าพายุ Coleman ก่อน ถ้ามาตรวัดความเจ๋งของผู้ผลิตตะเกียงเจ้าพายุวัดกันด้วยจำนวนตะเกียงที่ผลิตออกจำหน่ายแล้วก็ โคแมนเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาครับ ในช่วงหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาตะเกียงโคแมน ได้ผลิตโมเดลมากมายออกขายทั่วโลกครับจำนวนหลายล้านดวงนะครับ เพราะถ้าพูดถึงโคแมนเนี่ยใครก็รู้จักครับ ถ้ามาตรวัดความรุ่งโรจน์ของบริษัทในปัจจุบันเนี่ย ต้องยกให้โคแมนครับในขณะที่ผู้ผลิตตะเกียงเจ้าพายุยักษ์ใหญ่รายอื่นต้องม้วนเสือเลิกกิจการหรือลดขนาดโรงงานลงเพื่อทำตะเกียงเจ้าพายุขายในตลาดเฉพาะเจาะจง ให้แก่นักสะสมหรือกลุ่มคนที่ต้องการแสงสว่างในที่ที่ไม่มีไฟฟ้า แต่โคแมนก็ได้ผันจากธุรกิจทำตะเกียงเตามาเป็นยักษ์ใหญ่ แห่งธุรกิจผลิตอุปกรณ์ outdoor camping ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำ เตาปิกนิก เต็นท์ เรือ รองเท้า และอีกหลายอย่างครับ จนแทบจะไม่เหลือคราบของผู้ผลิตตะเกียงรายใหญ่ของโลกเลย ส่วนเพื่อนสมาชิกที่อยากรู้ว่าโคแมนในปัจจุบันทำมาค้าขายอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ครับ coleman.com ครับโอ้รายละเอียดเพียบครับทำเยอะมาก ตำนานของโคแมนเริ่มต้นเมื่อคุณ WC โคแมนพนักขายเครื่องพิมพ์ดีดเกิดไปหลงไหลในโคมไฟ คุณโคแมนจึงได้ก่อตั้งบริษัทไฮโดรคาร์บอนไลท์ขึ้นในปีค.ศ. 1905 และโคมไฟตั้งโต๊ะโคแมนดวงแรกก็ออกวางจำหน่ายในอีก 4 ปีต่อมา โคแมนเนี่ยทำตะเกียงหลายอย่างนะครับ ตะเกียงน้ำมันเบนซินตะเกียงน้ำมันก๊าซตะเกียงตั้งโต๊ะ ตะเกียงแบตเตอรี่ โอ้มีหลายอย่าง ต่อมา บริษัทก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โคแมนแลมป์ ในปีค.ศ. 1919 บริษัทได้ผลิตโคมไฟตั้งโต๊ะรุ่น Quick Light Lamp ออกจำหน่าย และหลังจากนั้นโคแมนก็ได้สยายปีกของตนส่งตะเกียงข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกบุกตลาดยุโรปครับ ตะเกียงโคแมนในยุคแรกนั้นเป็นตะเกียงน้ำมันเบนซินครับ อาจเป็นเพราะน้ำมันเบนซินนั้นเป็นเชื้อเพลิงที่แพร่หลายกว่าอย่างไรก็ตามในช่วงปีค.ศ. 1930 ทางโคแมนก็ได้หันมาเริ่มสายการผลิตตะเกียงน้ำมันก๊าซ ผลพวงจากตลาดยุโรป และในช่วงเดียวกันนี้ทางโคแมนได้ขยายธุรกิจสู่เตาน้ำมันสนาม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเจ้าพ่อเตาน้ำมันสนามด้วย ผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่2 ตะเกียงเจ้าพายุพิมพ์นิยมของโคแมนได้แก่รุ่น 220 ครับ ซึ่งเริ่มผลิตตั้งแต่ปีค.ศ. 1928 มาจนถึงปีค.ศ. 1968 โดยสิ่งที่โดดเด่นของตะเกียงโคแมนรุ่นนี้คือ เป็นไส้คู่ครับ เป็น double ว่ากันว่าจุดประสงค์ที่ทำให้ ไส้ตะเกียงแฝดนั้นอย่างแรกเป็นการกำจัดเงาของเสาส่งน้ำมันครับ หรือที่เราเรียกว่า generator ครับที่อยู่ตรงกลาง อย่างที่สองก็คือเพื่อให้ความร้อนในการอุ่นน้ำมันในเสาส่งน้ำมันเพียงพอแล้วโคแมนก็มีตะเกียงโคแมน 220B พิมพ์นิยมจากค่ายโคแมนนะครับ รูปร่างคลาสสิกมากครับ ทุกวันนี้โคแมนก็ยังผลิตตะเกียงเจ้าพายุจำหน่ายอยู่ครับ แต่มาจากตลาดนักแคมปิ้งอย่าง สมาชิก outdoor ทั้งหลาย และล่าสุดโคแมนก็ได้ออกตะเกียงรุ่นเปิดปุ๊บติดปั๊บ ไม่ต้องเติมน้ำมันสูบลมใช้งานได้ในห้องในเต็นท์โดยไม่ต้องกลัวปัญหา คาร์บอนไดออกไซด์ และไม่ร้อนครับ วัสดุตะเกียงทำมาจากพลาสติก และตะเกียงที่ว่านี้มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าในแผนกไฟฉายหรือแผนกแคมปิ้ง ตะเกียงรูปทรงตะเกียงเจ้าพายุย่อส่วนแต่ระบบ ปฏิบัติการเป็นไฟฟ้าครับ คือที่พูดนี่คือใช้ถ่านไฟฉายนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของตะเกียงเจ้าพายุโคแมนนะครับ คร่าวๆ ต่อไปก็จะพูดถึง เจ้าพายุตะเกียงทิวลี่ ถ้าจะวัดกันถึงอายุอานามของตาสินค้าแล้วทิวลี่กินขาดครับ คุณจอห์นทิวลี่ได้ตั้งบริษัท WS Tilly ณ กรุงลอนดอนมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1818 นู่นนะครับ แต่กิจการของทิวลี่ในตอนเริ่มต้นนั้นยังไม่ใช่ตะเกียงครับ แต่เป็น hydropneumatic blowpipe ดังนั้นถามว่าใครเก๋าสุดก็เขานี่แหละครับ ถ้าถามว่าทิวลี่เจ๋งแค่ไหนก็ตะเกียงเจ้าพายุในภาษาไทยก็น่าจะมีที่มา ที่แปลมาจาก Storm Lantern ซึ่งเป็นชื่อเรียกของตะเกียง Pressure Lamp ของทิวลี่ครับ ถ้าจะวัดกันในเรื่องความงามของรูปโฉมแล้วเนี่ย โหวตให้ตะเกียงทิวลี่ครับ คลาสสิกไม่เบาครับ ถ้ามือเก่าอะครับจะรู้ว่าตะเกียงทิวลี่เป็นยังไง ทิวลี่เนี่ยหันมาผลิตตะเกียงในต้นทศวรรษที่ 20 โดยในปีคศ 1920 ก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตะเกียงตั้งโต๊ะ Table Lamp จำหน่ายโดยตะเกียงรุ่นนี้มีหัวเข็มเพื่อทำความสะอาดนมหนูไม่ให้อุดตัน ซึ่งเชื่อว่าเป็นต้นแบบของระบบนมหนูเตาตะเกียงน้ำมันทั่วโลกครับ คือตะเกียงทิวลี่ Table Lamp เนี่ยคศ 1920 ซึ่งเป็นต้นแบบของระบบเข็มทำความสะอาดนมหนูเนี่ยก็ พิมพ์ใน Google เลยครับ มันก็จะขึ้นเลย 4 ปีต่อมาทิวลี่ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการตะเกียงอีก โดยได้ออกจำหน่ายตะเกียงทิวลี่รุ่น TL10 TL เนี่ย มาจาก Tilly Lamp ครับ ซึ่งโมเดล TL10 ได้ปรับปรุงข้อเสียหลายประการ เช่นแกนควบคุมขนาดนมหนูในการจ่ายน้ำมัน ซึ่งปรับความสว่างอยู่ตรงโคม ซึ่งร้อนครับ ก้านของโคมทำให้เกิดเงาขึ้น และตะเกียง T10 นี้ก็ได้กลายเป็นต้นแบบของตะเกียงเจ้าพายุ Storm Lantern ของทิวลี่มาจนทุกวันนี้ครับ คืออยากรู้ว่าตะเกียงรุ่น T10 เป็นยังไงก็ พิมพ์ Tilly T10 เลยครับ Storm Lantern มันก็จะขึ้นเลย ในขณะที่ยักษ์ใหญ่รายอื่นผลิตตะเกียงหลายรุ่นเพื่อใช้เชื้อเพลิงที่แตกต่าง เช่นน้ำมันเบนซินหรือแอลกอฮอล์ แต่ทิวลี่นั้นรักเดียวใจเดียวครับ ผลิตตะเกียงน้ำมันก๊าซ อาจเป็นเพราะเรื่องของความปลอดภัยครับ เพราะน้ำมันเบนซินนั้นไวกว่ามาก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไฟฟ้าได้เริ่มแพร่หลายไปตามบ้านเรือนในอังกฤษอย่างรวดเร็ว ทำให้ความต้องการโคมน้ำมันนั้นลดลงอย่างฮวบฮาบ ทิลลี่จึงได้หันไปผลิตตะเกียงเจ้าพายุ Outdoor และทิลลี่รุ่น X246 ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตะเกียงเจ้าพายุพิมพ์นิยม ในตลาดทั่วโลก อยากรู้ว่ารูปตะเกียงทิลลี่ X246 เป็นยังไงก็ พิมพ์ใน Google เลยครับ รูปก็จะขึ้นให้เห็นเลยครับ ทุกวันนี้ ทิลลี่ ยังคงเปิดสายการผลิตตะเกียง X246 อยู่อันเป็นที่ล่อตาล่อใจของคนรักตะเกียง ทั่วๆไปอะครับ ถ้าท่านใดสนใจเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจตะเกียงใหม่หรืออยากได้อะไรก็พิมพ์เลยครับ www.tillylamp.co.uk ครับ ทุกวันนี้ยังผลิตอยู่นะครับ ตะเกียงทิลลี่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามครับ เห็นไม่ได้ครับ โอ้ยปวดตาปวดใจ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของตะเกียงเจ้าพายุ โคแมน แล้วก็ทิลลี่ครับ แต่จริงๆก็ อยากทำตะเกียงทุกอันน่ะแหละครับ ทุกยี่ห้อแหละ แต่ว่า ยังไม่มีข้อมูลครับ หากเมื่อไหร่เนี่ยหาข้อมูลได้ก็จะมาทำคลิป แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ คือดีกว่าไม่รู้อะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลที่แบบ นั่งฟังอะครับ ก็ว่างก็นั่งฟัง พอเริ่มเบื่อก็กด stop ไว้ครับ กด push ไว้ ว่างก็มานั่งฟังต่อกันอีก เพราะว่า นี่ก็เป็นเรื่องราวของตะเกียงที่ พอจะมีข้อมูลนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเจ้าพายุเหมือนกันได้ เข้ามาศึกษาหาความรู้ ก็ได้รายละเอียด อาจจะไม่มาก แต่ก็น่าจะดีกว่าไม่รู้เลย ก็ ที่ทำคลิปเนี่ย เผื่อจะมีประโยชน์กับ ผู้ที่เริ่มต้นมาจุดตะเกียงเจ้าพายุ เริ่มสนใจตะเกียงเจ้าพายุใหม่นะครับ เพราะข้อมูลเหล่านี้ค่อนข้างจะหายากครับ ยากเลยแหละ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนสมาชิกที่อดทนฟังผมพูดจนจบ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับที่ ติดตามคลิป ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ